ต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อไทยลีก 2020 ครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสรตะกร้อจังหวัด PATHUMTHANI พบกับทีมสโมสรตะกร้อจังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญได้แต้ม PATHUMTHANI ได้แต้ม
วัดกันที่ลูกเสิร์ฟของวนิมิตเนี่ยครับเสิร์ฟไป ภูรวรรณเปิดได้ดีอภิรักษ์ยกมาดูครับยกมาให้กับภูรวรรณโสภา
PATHUMTHANI ได้แต้ม 21-19 เกมเส้นหลังครับ
ลูกนี้ยกสูงครับ วนิมิตเสิร์ฟยัดใส่อภิรักษ์เปิดสบาย ยกมาให้ ดูครับมา คราวนี้
อำนาจเจริญได้แต้ม
เสิร์ฟดีจริงฮะดูกันนี้เนี่ยครับแสนไกลเปิดลูกนี้หลุดออกไปไกลเลยวนิมิตเสิร์ฟมาธนวัฒน์เปิดแล้วขอยกให้ภูตะวันเล่นเอง ลูกนี้ มา
PATHUMTHANI ได้แต้ม
วนิมิตเสิร์ฟมา อภิรักษ์เปิดพอได้ยกมาลูกนี้ภูตะวันโอ้เนี่ยครับ ใส่มุมตรงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้เตะไม่แรงฮะวนิมิตพลิกตะข่ายแต่ธนวัฒน์เปิดสวยฮะ
PATHUMTHANI ได้แต้ม
แล้วยกลูกนี้เน้นๆ โอ้โห
PATHUMTHANI ได้แต้ม
ก็ยัง วนิมิตเสิร์ฟไม่แรงภูตะวันเปิดแล้วลูกนี้เตะติดบล็อกของอนุรักษ์วนิมิตยกมาให้ แต่ว่าอนุรักษ์บุญดาเตะลูกนี้โดนปลายเท้าฮะ
PATHUMTHANI ได้แต้ม
9 แต้มครับภูตะวันเปิดดีธนวัฒน์ยกมาให้ภูตะวันเกี่ยวลูกนี้สบายๆครับ
ดี
ธนวัฒน์เสิร์ฟมา อนุรักษ์เองก็เปิดลูกนี้ไม่ได้
PATHUMTHANI ได้แต้ม
เนี่ยครับธนวัฒน์ชุ่มเสนาได้เสิร์ฟ3 ครั้งฮะได้เลยหรือเปล่าโอ้แล้วคะแนนแรกก็ได้เลยครับ
PATHUMTHANI ได้แต้ม 21-7 เกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
เสิร์ฟลูกพลิกเน็ตลูกนี้เป็นแต้มให้กับทาง
ผลการแข่งขันในเซตที่ 2 PATHUMTHANI ชนะ
PATHUMTHANI อินทรีเจ้าเวหาครับศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟครั้งแรกยุทธนา เปิดด้วยหลังเท้าแล้วอลงกรณ์เตะ โดนบล็อกของ
อำนาจเจริญได้แต้ม
ทาง เสิร์ฟลูกนี้มาศิริวัฒน์เปิดได้ฮะแล้วยกมาให้กับ อลงกรณ์รักทางวรยุทธ์ครับห่างไปนิดนึง
อำนาจเจริญได้แต้ม
ศิริวัฒน์เสิร์ฟมาพุทธิพงศ์เปิดดี ยุทธนาหม่อนกระโทก ยกไปให้ลูกนี้น้ำหนัก
อำนาจเจริญได้
พุทธิพงศ์เสิร์ฟยังเปิดพอได้อยู่ครับประยุทธ์ประเมศยกมาให้ลูกนี้เตะติดบล็อก
เสียถูกแดน
ไปโดนแขนนะ โดนแขนอารมณ์กรราวกลาง
PATHUMTHANIได้แต้ม
พุทธิพงศ์เสิร์ฟหนักมาโอ้พลิกตะข่ายด้วยแต่ว่า วรายุทธเปิดได้ติดบล็อกนิดหนึ่งยุทธนายกกลับให้อลงกรลูกนี้โป้โหเกี่ยว
อำนาจเจริญได้แต้ม
ย้อนตัวบล็อกเลยครับเปลี่ยนมาเป็นอำนาจเจริญเสิร์ฟพุทธิพงศ์เสิร์ฟโอ้โหก็ยังเสิร์ฟดีฮะ
ดี อำนาจเจริญได้แต้ม
มา สะใจมากครับพุทธิพงศ์ภักดีศิริวัฒน์เสิร์ฟมาอลงกรก็ยังเปิดได้อยู่ ยุทธนายกมาให้ลูกนี้จอด
อำนาจเจริญได้แต้ม
ร้ายกาจมากอลงกรโยนให้พุทธิพงศ์โอ้โหดูครับ
ดี
วันนี้มีบ่อยฮะพุทธิพงศ์ภักดี48ศิริวัฒน์เสิร์ฟ
อำนาจเจริญได้แต้ม
ครับคราวนี้พุทธิพงศ์ต้องทำเองแล้วอลงกรเตะลูกนี้ก็ยังโดนหัวเน็ตพลิกไปอีกครับ
อำนาจเจริญได้แต้ม
โอ้โห เดี่ยครับมาศิริวัฒน์เปิดไม่ดีเท่าไหร่ยกนี้ล้นข้ามอลงกรเอาแน่นอนยุทธนายกมาให้ลูกนี้สบายๆ
อำนาจเจริญได้แต้ม 21-15เกมเส้นหลังครับ
นี่ครับ เป็นตัวยกตัวชงที่
เปลี่ยนแดน
จะไปเยือนศรีสะเกษ ตอนนี้แต้ม2ทีมเท่ากันอยู่ ไม่นับเรียลไทม์นะครับโอ้โห
อำนาจเจริญได้แต้ม
ดูนะครับ ศิริวัฒน์เสิร์ฟมายุทธนาเปิดสบาย แล้วยกลูกนี้ยกสูงให้เวลากับอลงกรลาวกลาง
อำนาจเจริญได้แต้ม
พุทธิพงศ์เสิร์ฟมากิติพงศ์เปิดลูกนี้ไม่ดีล้นข้ามไปแล้วดูครับยุทธนา เห็นว่ากิติพงศ์เองยังไม่พร้อม
อำนาจเจริญได้แต้ม
ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟปั่นยอดมาอลงกรเปิดดี ยุทธนายกมาขาดหน่อยแต่ป้าเตะแบบประคองฮะ เอาแค่ข้ามแล้วกลายเป็นดีอาครับศิริวัฒน์สาขาซื้อบล็อกของทางกิติพงศ์ใจบุญอลงกรโอ้โหลูกนี้ มา อำนาจเจริญหมดเลยครับพุทธิพงศ์เสิร์ฟมาศิริวัฒน์เปิดแล้วต้องตามมายกลูกเล่นเองกิติพงศ์ครับเตะลูกนี้ได้ดีมากๆครับ
PATHUMTHANIได้แต้ม
ศิริวัฒน์เสิร์ฟมาพุทธิพงศ์เปิดพอได้อยู่ยุทธนายกมาให้ลูกนี้ติดบล็อกของกิติพงศ์ครับ พุทธิพงศ์ยกมาให้อลงกรลูกนี้
เดี๋ยวตะโก
เตะใส่หลังของทางพุทธิพงศ์เสิร์ฟมา
อำนาจเจริญได้แต้ม
กิติพงศ์คราวนี้เปิดได้แล้วยกเองเตะมาลูกนี้
PATHUMTHANIได้แต้ม
ไม่ถึงกับแรงมากครับกล้าเล่นกับฝั่งตรงข้ามครับเสิร์ฟมาชาดวุฒิเปิดได้ประเมศยกให้กิติพงศ์เตะโดนบล็อกออกไปครับ
ครับ
โอ้โห
PATHUMTHANIได้แต้ม
ชดาวุฒิเสิร์ฟลูกลอยกลางอากาศน้ำไปหน่อยยุทธนาเปิดได้แล้วกระตุกสั้นอีกแล้ว
อำนาจเจริญได้แต้ม
ซื้อบล็อกของกิติพงศ์ให้ได้เสิร์ฟหยอดมายุทธนาเปิดได้แล้วคราวนี้ยกสูงให้เวลาสำหรับอลงกรกลางแต่กิติพงศ์ครับ บล็อกกดเต็ม พยายามไปบอกนะครับว่าโดนตาข่ายหรือเปล่านะ ก็เป็นการเปิดใจของทั้งสองฝั่งที่ก็พอใจในหนึ่งแต้มของตัวเองที่ทำได้ใน วันนี้นะครับ